ยังฝันไหมอะ
ปิดตาปิด
ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบ้านพี่ทำอย่างนี้ได้เหนือสิ่งอื่นใดคือส่วนนี้จะเป็นความภูมิใจของพี่ภูมิใจในน้องชายคนนี้
ตั้งใจมากๆค่าทำสวนค่าตรงมาทั้งหมดนี่ผมให้เป็นของขวัญให้พี่ นะ
ซอยเท้ารอเขามาตั้งนานแล้วก็บอกว่าต้องกล้วยกับพีทก่อน
คุณก็ซอยต่อไปเพราะฉันซอยมาปีหนึ่ง
อันนี้เป็นไมโครโฟน
พี่จะบอกว่าคนต้นไม้โตไวๆนะต้องรู้บ้างมาจนป่านนี้ยังไม่ให้รู้อะไรเลยได้ยังไงปังปังปังอย่างเงี้ย
คราวที่แล้วอะพี่กล้วยร่าเริงกว่านี้คราวนี้พี่กล้วยไม่ยิ้มเลย
ไอจิมิอีนี่ ใครสนใจต้องรีบจองคิวนะตอนนี้เต็มถึงปีหน้าแล้วยิ่งกว่าสอนรามน้ำเพชรอะ ไม่ได้คาดหวังเลยว่าสวยขนาดนี้เดินเข้ามาอ๋อมีรั้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะ
ไปออกจากบ้านไป
ใช่ไหมตัดดอกไม้เอาไปปัก
ที่พี่ฝันความฝันของพี่คือพี่
ฝันเก่งอีกแล้ว
ฝันอีกแล้ว
ตอนนี้พี่ก็หมกทุกอย่างมาป้าเขาอยากจะเปลี่ยนอันนี้เพราะว่ามันผุ
เป็นประตู
ก็เดี๋ยวพี่ก็จะจัดให้แต่ทีนี้เนี่ยพอมันโปร่งพี่จะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมของ AB&W ไง
ฮะ
มันก็จะแบบว่าโอ้แก้ปัญหาต่างๆพี่จะมองเห็นสวนดังนั้นสวนพี่ต้องสวย
ทำได้เหรอมันมีแต่ต้นไม้ใหญ่แล้ว
มันก็ต้องแบบว่าเก็บบ้างทิ้งบ้างนะถ้างั้นผมเอาพวกกระถางอิเล็กทริกออกจัดวางจัดระเบียบใหม่เป็นไอเดียหลายๆคนผมว่าปัญหาเดียวกันเลยคือใส่เข้าไปใส่เข้าไปพอสุดท้ายจัดไม่ไหวก็หมกทุกอย่างต้องเอาทีมงานเข้ามารื้อถูกๆเพราะสนามงบก่อน
ไหนล่ะ ใช่ เวลาเพื่อนมาไม่มีใครสนใจต้นไม้พี่เลยเดินเข้าห้องข้างในอย่างเดียว
เดี๋ยวคราวนี้เนี่ยเขาจะสนใจเพราะผมจะเปลี่ยนกระถางปูนกระถางเคลือบของพี่เนี่ยเป็นกระถางพลาสติกสีดำหมด
พลาสติก
ประหยัดงานตามงบ
อ๋อ <laughs> จะสวยไหมอะ
เดี๋ยวจัดให้
บ้านโล่งไหมคะหายไปหมดแล้วต้นไม้ใหญ่ๆทีเนี้ยก็เหลือดุ๊กจัดให้แล้วค่ะเพราะกล้วยจัดตรงนี้แล้ว เพราะว่าพี่ก็มี
จะบ่นอะไรจะบ่นอะไร
<laughs> คือไม่รู้ว่าหน้าตาบ้านมันจะเป็นยังไงมันเปลี่ยนทุกวันเลยก็ดูกับพี่อีทเนี่ยยังดูเขาจะทำอะไรวะเนี่ยตรงนี้เขาจะอะไรเนี่ยมีวนมีแบบว่าประเดี๋ยวเขาก็ทุบประเดี๋ยวเขาก็
ขี้บ่นนะเจ้าของบ้านเนี้ยก็แค่รื้อของออกหมดแค่นั้นเองอะ
เลอะหมดเลยบ้านไม่เคยแบบรับแดดขนาดนี้เลยอ่ะดูสิ
นี่ถึงกับต้องโพกกันแดดสุดฤทธิ์
ใช่ใช่ผมกลัวแดดมาก
ต้องบอกก่อนนะครับว่าสาเหตุที่เราเอาต้นไม้ใหญ่ออกเนี่ยเพราะรากเขาเนี่ยเริ่มทำร้ายบ้าน
ใช่ใช่มันผุดขึ้นมาละ
เป็นความต้องการวัตถุประสงค์ของเจ้าของบ้านด้วยนะฮะไม่ใช่ว่าผมมาถึงปุ๊บแล้วผมไปทำลายต้นไม้ใหญ่
ด้วย ไม่จะทำยังไง
จริงๆเขาควรกังวลตั้งแต่ตอนปลูกแล้วคนอะไรดูเนื้อที่แค่นี้ปลูกพญาสัตบาลปลูกสาระ
ไม่ สองต้นน่ะ
โอ้โหแต่ละต้นน่ะ
มันจะเริ่มแทงบ้านแล้ว
ฝีมือเขานะฮะอย่ามาว่าผมอันนี้ต้องโทษก๊อฟโน่นก๊อฟทำอะไรลงไป
ก๊อฟก็จะไม่ค่อยบอกว่าทำอะไรบ้างไม่บอกเลย
เยี่ยม คือ งานนี้คุณผู้ชมมันเป็นความลับเพราะว่า
จริงเดินเข้าบ้านมาเปลี่ยนทุกวันแล้วก๊อฟก็ไม่เล่าให้ฟังเลยแล้วพี่จะมีอะไรมั่งอะไรยังไงเนี่ยพี่ไม่รู้เรื่องเลย
พี่ไม่ต้องรู้หรอกมันบ้านผม
เหรอแต่ว่าเช้าเนี่ยด้วยความที่เดินออกกำลังแต่ตี 5ไปเจอต้นไม้วันนี้
โอ้ ย ไหนๆเห็นแล้วเดี๋ยวผมเรียกต้นไม้มาเลย ทีนี้มันจะอย่างนี้ครับมันไม่ต้องฝังเต็มตุ้มเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะมีกระบะอ้าวเจ้าของบ้านอยู่ตรงนี้
ต้องรู้แล้วแหละต้องรู้บ้างมาจนป่านนี้ยังไม่ให้รู้อะไรเลยได้ยังไง
พักแม็กแม่นแล้วแม่นแล้วพักแม็ก นี่ไงผู้เชี่ยวชาญเดี๋ยวยอดของผมหายไปไหน
แทะไปแล้วเหรอกินไปแล้วเหรอ
แม่บ้านพี่เอาไปชิมเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยมาอยู่ด้วยกันนะแข็งแรงแข็งแรงนะขอให้แบบว่ามั่นคงให้ชีวิตดีทุกอย่างเริ่มต้นใหม่จากนี้ไปมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยนะ
เยี่ยม ผมอยากให้พี่ได้คุยกับลากเขาจังเลย
พี่ก็คุยของพี่ต้นไม้พี่บอกคุยกับใครวันๆคุยกับต้นไม้ใบหญ้า
ผัวไม่คุยด้วยใช่ไหม
ผมไม่คุยด้วยเขาก็ไม่รับรู้อะไรพี่ก็คุยกับพี่
อันนี้ผมไม่ได้บังคับนะแต่พี่กล้วยอยากคุยขออนุญาต
เอาขึ้น
<laughs> โอ้ย
ขอบคุณค่ะ
ผมอยากรู้ว่าพี่คุยอะไร
พี่บอกให้เขามาอยู่ให้มีความแข็งแรงให้มีชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นในบ้านพี่ให้ร่มรื่นนะร่มเย็นเป็นสุขนะรุ่งเรืองรุ่งเรืองไปด้วยกันนะทุกอย่างไปด้วยกัน
ปังปังปัง
ปัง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 อย่างเงี้ยเหรอ ต้องยกสูงข้ามสายไฟเหรอ
ต้องข้ามสายไฟฮะ
ว้าวไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะดุ๊กปรับให้เขาต้องอลังการอย่างนี้เหรอทองไหลมาเทมามาจากฟ้า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เลย เสกเสกเสก
หน้าไม้พี่จะให้หัน45แบบนี้แบบจอดรถปุ๊บมองเห็นสวยมองจากในบ้านสวยเพราะฉะนั้นพี่มองว่าตรงนี้มันคือหน้าไม้สมมุติว่าขับรถเข้าบ้านมาบิดอีกทางหนึ่ง
บ้านปุ๊บก็ คิดภาพไม่ออกเลยนะ
บิดอีกทางหนึ่งพ่อเรามาดูมุมนี้เราเดินมาดูฟื้บเห็นปะมองขับรถมาสวยถ้าเกิดว่าแขกเราก็อวดคนที่เขาขับรถผ่านบ้านเรานิดนึง
เวลาเขามาเหรอ เวลาเขาเดินผ่านบ้านเรา
เห็นไหมมุมนี้ก็โอเคแต่ที่ดีที่สุดคือเวลาผม concern มากๆก็คือการดูจากในบ้านหลังจากเราเปลี่ยนประตูเป็น A B and W แล้วเราก็จะมองเห็นเนี่ยฟอร์มนี้สวย
ใช่ ประตูเลื่อนอันนี้มันประมาณนี้ สวยสวย
จาก มุมนี้เลย
สวยสวยเคนพังเลยเหรอ
ขออนุญาตคร
เจ้าที่ขออันุญาตนะขอให้ทุกอย่างราบรื่นนะทำไปได้ด้วยดีนะ
บ มาอยู่ด้วยกันต้องรอนิดนึงอ่ะเกิดปัญหาเครนพัง
มาสวดมนต์สายมู บอกเจ้าที่เปิดทางให้ทำวันนี้จะได้เสร็จ จะได้หายรักษาหายเนาะเราก็ไม่รู้นะหน้าตาเป็นไงสวดมนต์ทำอะไรไม่ได้สวดมนต์
Yes
เยี่ยมขอบคุณค่ะสาธุ
โอ้โห
เห็นไหมเห็นไหว้พระ
โอ้ยให้ชั่วหน่อย พี่กล้วยปลูกแล้วผมขอเลื่อยออกนะ
ใช่พี่ดุ๊กทำไมอ่ะ
ดูกระทั่งแม้ขนาด
เลื่อยไงปลูกเสร็จแล้วก็ต้องเลื่อย
อ๋อเหรอต้องเลื่อยเหรอ
<laughs> ไม่เขามีกิ่งเหี่ยวใช่เพราะผมรู้ทิ้งไว้พี่ก็ไม่ตัดหรอก
ให้มันแบบว่า พี่มีแต่กรรไกรอันเล็กๆพี่ไม่ได้มีขนาดนี้เลื่อยเนี่ย เรียกเขาว่าคนสวยนะ
มันเป็นวันที่ทุกอย่างมารุมซึ่งจริงๆแล้วเราควรจะเปิดหัวกับช่างแต่เปล่าเปิดหัวกับเจ้าของบ้าน
ทุกอย่าง ดีแล้ว ให้รู้อะไรบ้างเถอะอยู่มาตั้งหลายวันไม่รู้อะไรเลย
เนี่ยพอเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้วปกติทั่วไปเขาจะต้องค้ำด้วยไม้อย่างเงี้ย
อันนี้เมื่อก่อนอะพี่เห็นแบบนี้
สมัยก่อน
แต่พี่จะไม่ต้องเห็นแบบนี้ต่อไปเพราะว่านี่ไงผมมีเข็มเหล็กมา
นี่ไง เขาตื่นตาตื่นใจมากเลยค่ะเขาบอกว่าอุ๊ย
ผมไม่เคยเห็นจริง
เขาไม่เคยเห็นจริงๆ
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคุณอานนท์
ตัวนี้เป็นค้ำยันแบบซ่อนนะครับ ก็คือเรียกว่า Flexi T Belt
ๆซ่อนให้เราเห็นโอ้ยไม่เห็นเลย
เขา
ไม่ใช่สิมันเป็นเบลแบบนี้มันจะเป็นตัวที่มารัดตุ้ม
ไม่ใช่ใช่ครับ
ล็อก
แล้วก็ไอหลุมที่เห็นเนี่ยมันก็จะเอาเสาเข็มที่เป็นเข็มเหล็กแล้วอะเจาะลงไปเพราะฉะนั้นมันจะแทนรากแก้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเข็มเหล็กเนี่ยเขาทำมานานมากแล้วแต่ว่าส่วนใหญ่เราจะไปเข้าใจว่าโอเคเขาทำเกี่ยวกับงานก่อสร้างใช่
หนามาก
ก่อสร้าง
ไหมพอตอนหลังๆเนี่ยเขาก็เริ่มหันมาจับสิ่งแวดล้อมเรื่องกรีนมากขึ้นเราฝังเข็มทั่วไปอะต้องขุดดินต้องต่อ
อ๋อ อืม
ใช่ใช่
กันเสียงดังคือเป็นทั้งมลภาวะทางเสียงรวมทั้งเป็นการปลดปล่อยคาร์บอนแล้วก็ยังจะต้องขนเครื่องมือหรืออะไรวุ่นวายแต่เข็มเหล็กอย่างที่พี่เห็นเมื่อเช้าเห็นปะใส่รถกระบะมายกมาวางปุ๊บ
อืม อืม เออดูง่ายอ่ะ
แล้วเดี๋ยวพี่จะได้เห็นตอนที่เขาเจาะลงไปเนี่ยเสียงเมียใดผมอะ
ไม่อ่ะเสียงเมียยังดังกว่าอย่างเงี้ย
น้อยหัวเราะเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยใช้เข็มเหล็กพี่ก็มีส่วนในการรักโลก
ช่วย
เห็นไหม
นี่รักโลกเป็นสวนรักโลกนะ
รักโลกสำคัญเลยเนี่ยอีสนิมเนี่ยเหล็กเนี่ย
ครับก็คือเหล็กตัวนี้เราไปทำการ process hot dip galvanize ก็คือเอาเหล็กไปจุ่มเคลือบจุ่มร้อน เพื่อจะทำให้อายุการใช้งานของเหล็กเนี่ยเกิน 50 ปีครับ
เอาตายก่อนเลย
ไหม
<laughs> ตายก่อนสีก็อยู่70 ปี
ก็วันได้ลอกเนี่ยมันมีโอกาสเป็นนะ
<laughs> อยู่50
โอ้ยากมาก
นี่ดูดิสูง2 เมตร
แล้วมันจะลงไปเหรอ
สูงกว่าพี่ดุ๊กอีก
แล้วมันจะลงไปเหรอ
ก็ลึกลงไป2เมตรอ่ะพายุมาเลยจ้า
จ้ามาเลยจ้าไม่กลัวแล้วจ้า
พูดจริงๆเนี่ย
ดีจ้า
ลึกกว่ารากแก้วอีกของต้นไม้
ใช่ครับใช่ครับ
ซึ่งมันดีมากนะพื้นที่แคบๆเขาก็มาได้
แคบกว่านี้ก็ได้ไม่เชื่อพี่ลองขยายบ้านพี่ออกมาตรงนี้ไหมแล้วก็อ๋อเหรอ
ไม่เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไหนดู
ระหว่างเสียงเมียพี่กับเสียงเจาะเสาเข็มของเข็มเหล็ก
แล้วแต่อารมณ์
<laughs> ที่ผมพูดว่าเข็มเหล็กไม่ใช่แค่จะมาค้ำต้นไม้ให้พี่นะพี่จะมีกระบะเหล็กสำหรับปลูกต้นไม้ซึ่งถ้าเป็นผมก็จะลากใน
ดีมากเลย
iPad ลากในกระดาษแต่พอเป็นวิศวกรปุ๊บนี่เห็นไหม
เขามาว่าอย่างนี้ฮะ
R อันนี้นี่ R อันนั้น R นู้น R อะไรวะ
รู้เรื่องไหมล่ะรู้เรื่องไหม
เรเดียมยัง
แต่ว่าเขาตอบโจทย์เรา
อ๋อเหรอ
เห็นไหม
โอ้เลขาคณิต
เออว่ะ
วงเวียน
นี่ไง R อะไรวะ
DIY มากเลย
งานเขาเยอะมาก
ใครสนใจต้องรีบจองคิวนะตอนนี้เต็มถึงปีหน้าแล้วยิ่งกว่าสอนรามน้ำเพชรอ่ะ
คือต้องใจเย็นมากเจ้าของบ้านต้องใจเย็น
ลุง
ไม่ใจเย็นขนาดแบบพอมาเริ่มทำก็ยังไม่รู้เลยว่าเราจะเจอ
เรายังไม่รู้เลยจะเสร็จแล้วเป็นยังไงเนี่ย
กับอะไรบ้างเนี่ย
ไม่เอาจริงๆนะผมก็ไม่ได้เซอร์ไพรส์อย่างนี้ได้ทุกบ้านหรอก
หรอ
จริงแต่นี่พอเป็นบ้านป้าไง
นี่ขนา ดอยู่ด้วยนะยังมีเซอร์ไพรส์ทุกวันเลยขนาดนอนอยู่ที่บ้านคือไม่ได้ออกไปไหนเลยนะ
ผมไม่เอาพี่ออกไปอยู่ข้างนอกสัก2 เดือนก็บุญแล้ว
จริง
นี่เราเอาไม้ออกได้สบายเลยออกเลย
ไปจริงเหรอ
โอ้
แล้วก็อยู่
นี่ฟอร์มของต้นไม้เราก็โชว์ตัวสวยงามนี่แล้วนี่เห็นไหมเนี่ยเริ่มแล้วนะ layer ของกระบะผมเริ่มมาแล้วนะเดี๋ยวผมต่อยอดให้พี่อันนี้เป็นไมโครโฟน
ใช่ใช่ใช่ พี่จะบอกว่าอันนี้ไมโครโฟนได้
ต้องพูดกับเขา
คนต้นไม้โตไวๆนะให้ใบเยอะๆนะเดี๋ยวจะชิมด้วยนี่
โอเคไปรับยา
ชิม <laughs> แล้วยาทางไหนแน่นปากพายุมาไม่กลัวแล้วนะ
เข้าเยอะหน่อยดึงเข้าไปพยายามให้ใกล้ก็คืออย่างนี้เจ้าของบ้านเนี่ยต้องรู้เลยว่าเวลาที่เราจะเลือกใช้ปูนเนี่ยเราต้องรู้จักปูนที่เหมาะสมและคุณภาพดีและเอาเข้าจริงๆทุกครั้งที่พี่ไปคุยกับช่างช่างก็บอกโอ้ยรู้จักดีลูกดิ่งจิงโจ้มี 2แบบซึ่งมันเป็นในเครือเดียวกันนั่นแหละ
อ่า อ่า
อย่างเช่นการก่ออิฐมวลเบาการก่ออิฐแดงก็ใช้คนละแบบกันแต่ก็เป็นลักษณะเดียวกันคือเป็นจิงโจ้ม่วงสำหรับที่จะก่อ
อ่า พี่เห็น คือพี่แอบดูเขาว่ารู้เขาทำง่ายง่าย
ช่างชอบมากเพราะว่าจริงๆมันก่อได้เร็วแน่นฉาบด้วยลูกดิ่งแดง
เนียนด้วย ลูกดิ่งแดง
คือผมเดินทางไปต่างประเทศกลับมาไม่ทันเพราะว่าปูนแบบว่า
<laughs> ไวมาก
ทำได้ไวมาก
ไวมากเขาทำงานไวมากปูนมันดีใช่ไหม
ประหยัดเวลาใช่และปูนมันดีแล้วก็มั่นใจเพราะฉะนั้นผมก็แนะนำทุกบ้านเจ้าของบ้านต้องรู้จักแล้วก็ใช้ปปกนะถ้าใครสนใจมีหลายขนาดหลายไซส์ของพี่เนี่ยมันมีเป็นจัตุรัสด้วยพี่ใช้ตรงหน้าบ้านแต่ที่สำคัญก็คือแน่นอนหลังจากที่ก่อฉาบด้วยลูกดิ่งจิงโจ้แล้วเราก็ต้องมา
ยานงยาแนวเนาะมี เออใช่ใช่ ยาแนวุ
กร ก่อนจ้าอย่าเพิ่งรีบยาแนว
เอาละจ๊ะ พี่ชอบยาแนวของเขาดี
แนวตั้งแนวนอนมันยาได้หมดใช่ไหม
เขาอยู่คณะไหนเนี่ยปวดหัว
อ้าวยาแนว
รับยาช่อง3อันนี้คือกาวซีเมนต์จิงโจ้นะเป็นสีเขียวอันนี้ใช
อ๋อเออใช่
คือเขามีครบทุกอย่างไงลูกดิ่งจิงโจ้นะครับ
ลูกดิ่งจิงโจ้
ก่อนที่เราจะทาสีอ่ะ
เนี่ยเขาต้องทาอันเนี้ยเขาเรียกอะไร
เขาเรียกว่า skim
อ๋อสกิม
ปูน skim นี่ไงลูกดิ่งเหลืองปกติเวลาที่เราฉาบอะฮะมันก็ยังมีพวก
อ๋ออย่างนี้เหรอคะ
เม็ดทรายหรืออะไรอยู่แต่ว่าพอเรา
อ๋อมันจะได้
skim ไปปุ๊บเนี่ยมันก็จะเนียนเรียบก่อนที่เราจะทาสี
อ๋อบ้าน
พอ skim พร้อมเสร็จเรียบร้อยเนี่ย
คุณหญิงเขา สีรองพื้น
ลองรองพื้นแล้วลงสีจริงคราวนี้มันก็จะแบบว่าโอ้โหบ้านสวยแจ่มคงทนแต่นี้เราไม่เป็นความลับนะเพราะฉะนั้นเจ้าของบ้านเลือกใช้เลยครับลูกดิ่งเหลือง
ร้อนไหม
skim ได้ข่าวว่าไปช่วยเขากรุผนังยานงยาแนวด้วย
ช่วยยาแนวช่วย ทำไมบ้านแค่นี้มันทำอะไรได้เยอะแยะขนาดนี้เลยเหรอมันทำอะไรได้เยอะแยะไม่ได้คาดหวังเลยว่ามันจะ
ยังไงครับอะไรครับ
และไอ้พื้นนี่สูงขนาดนี้เลย
ได้อะไรเยอะแยะขนาดนี้อ๋อ
ก็จะเป็นพวกไม้ที่เป็น ground cover แล้วก็เชื่อมต่อกับหินแต่เนี้ยก็จะเป็นไม้พุ่มไม้ที่ตรงไหนที่พี่มีดินให้ผมลงต้นไม้ได้ผมจะลง
ก็จะมีต้นไม้ลง
ผมจะเอากระถางแล้วปลูกพวงคามแล้วผมจะยึดพวงคามเป็น layer แล้วจากนั้นอ่ะผมก็จะแบบเติมสีชมพูให้พี่นิดนึงเพราะว่าผมกลัวว่าพวงคามเขาอาจจะไม่อยากคุยกับพี่แล้วไม่ยอมออกดอกตลาดของเก่าอังกฤษลุงครับที่ลุงส่งรูปให้ผมว่าจะให้มัน paint เป็นหัวคนหรืออะไรเงี้ยผมขอเปลี่ยนเป็นจานแทนนะ
อ๋อได้ได้
skim เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทาสีแต่ว่าสีที่พี่ทาเนี่ยต้องเป็นสีคุณภาพดีสีภายนอกผมเลือกใช้เป็นสีของโจตันโจต้าชิลอินฟินิตี้ครับเขาคือเกรดพรีเมียมของสีทาภายนอกเขาเรียกว่ามันมีคุณสมบัติที่เขาผ่านการ test การพิสูจน์มาเรียบร้อยแล้วคือเขาเอาเข้าห้องแลบที่ฟลอริดาเพราะว่าอากาศในฟลอริดาเนี่ยมันแปรปรวนบ้านเราตอนนี้ก็แปรปรวนนะ
มาแล้วว่าติดทน ยิ่ง ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเขาไปแลบที่โหดมากอะแล้วปรากฏว่าเขาได้เป็น top ที่สุด3เรื่องก็คือที่สุดของความทนทานมันหมายถึงอะไร
คือมันจะอยู่นานมากเลยไม่ร่อนด้วยไหม
ถูกไม่ลอกไม่ล่อน ถูกต้อง
อีร่อนนี่เกลียดมากเลยนะ
และที่สุดของสีสวยทนก็คือสีที่เราเลือกมันไม่ซีดจางไง
คือ เหรอ
ใช่ซึ่งมันเจ๋งและที่สำคัญคือที่สุดของการป้องกันคราบสกปรก
แปลว่า
มันจะไม่ได้ติดฝุ่นง่ายๆไม่ได้มีคราบสกปรกง่ายๆฝนตกก็
เหรอ
อีคราบดำๆมานะ
ชะล้างง่ายเพราะว่าพี่อ่ะเป็นพวกพรีเมียมทั้งคู่ก็เลือกแบบพรีเมียมมาให้พี่เพราะฉะนั้นเนี่ย
นาย ดีมาก
สีทาภายนอกผมแนะนำเลยนะครับแล้วก็รุ่นที่ผมเลือกใช้สีโทนเนี่ยมันอยู่ใน Collection Wonderscape
พี่สีไหน
ของพี่เนี่ยจาก Wonderscape Collection ของเขาคือ White Sand White Sand เนี่ยสีเดียวกับที่ผมใช้ที่บ้านที่เขาใหญ่
อ๋อเหรอบ้านสีพี่ดุ๊กก็เป็นนี้เหรอ
ตัวนี้ มันจะแบบเวลาเราอยากทาบ้านสีขาวอะผมจะแนะนำว่าไม่ต้องเอาขาวจั๊วนะมันจะแบบสะท้อนสายตาตัวนี้มันจะดูนุ่มตาและ match กับสีกระเบื้องของบปก.ที่ผมเลือกมาให้
ไม่ค่อยอยากขาว อ๋อ นวลนวลนวลกว่า ถูกสวยมาก
สวยเหมือนเจ้าของบ้าน
สวย สวยพี่น้อง
ทนทาน
<laughs>
ทนทาน มาเนี่ยน้อยมาทาง่าย
น้อยน้อยน้อย ให้เจ้าของบ้านเขาทา
เอามาทำเองก็ได้
นี่
เดี๋ยวเกิดมันเป็ด
ไม่ใช่แล้วเขาเป็นพระเอกมาก่อนนะฮะเขาไม่ได้เล่นตลก
ไม่ เอาให้เนียนอย่างของน้อยนะ
สบายทานี่ขึ้นไปก่อนครับ
ไหน นี่
ลงมาอย่างนี้ใช่ไหมน้อย
นี่
น้อยปวดหัวไหม
น้อยชินแล้วน้อยบอก
นี่ลุง
ติด
ลุง
เอาเลยไปไหนแล้ว
มันก็ทาดีอะนะแต่ดูกระเบื้องผมดิ
อุ้ยเอ้ย
โอ้ยหางานให้น้อยทำ
ไม่ใช่เขาให้อยู่แค่นี้ลุงลงมาทำไมคืนเขาเหอะปะ
หัวทาเมียเช็ดกระเบื้องเลย <laughs> คือเราไม่ต้องถึงกับทาเองนะคุณผู้ชมเพียงแต่ว่าเลือกสีที่ดีที่สุดเพื่อบ้านเราปกป้องบ้านเราได้โจตันโจต้าชิลอินฟินิตี้ครับ
ไม่สนุกแล้ว เอ้ย
ถูกโหวตออกนอกบ้านเขาบอกว่ากลับมาอีกทีนะ จะให้ดูแบบการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ดูเซอร์ไพรส์เลยนี่คนนี้ไล่ผม
ไปออกจากบ้านไป
คนนี้ไล่ผมออกจากบ้าน
ไปห้ามดู
กำลังจะไปเลยกำลังจะไปเลย เมื่อคืนนอนไม่หลับนะโอ้ตลกมากเลยอะพี่กล้วยอะตื่นเต้นอะไรวะ ก็เห็นแล้วก็อยากเห็นทั้งหมดไงว่าต้นไม้ลง
ไม่ให้เห็นออกจากบ้านไป
เอาไปแล้วไปแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน
ครับ
ซักฝากบ้านด้วย
ไป เที่ยวให้สนุก สำเร็จไล่เจ้าของบ้านออกไปเรียบร้อยแล้ว โอเค นี่คือการบังคับ ฟอร์มของต้นพงคราม คือธรรมชาติของต้นไม้บางชนิดเนี่ย มันจะมีตัวตีนของเขา เขาเรียกตีนของมันอะคอยเกาะ แต่นี่ไม่มี แต่เราอยากให้ฟอร์มของเขาเนี่ยเป็นเส้นสายบนกำแพง แล้วก็เข้ากับ compose ของตัวจานที่เราเซตเอาไว้เพื่อความสวยงาม แล้วให้ชิดนี่นิดนึงกุหลาบนี้เป็นกุหลาบเดิมที่ป้ากล้วยเขาซื้อเอาไว้เลี้ยงเอาไว้แล้วก็ออกดอกให้เขาเรื่อยๆเราก็จะรักษาไว้ครับ สวยละเทากับชมพูอยู่ด้วยกันเจ๋ง ฝนตกอีกแล้ว ทุกครั้งที่ทำสวนทำจนหน้าฝนจนหน้าหนาวจนหน้าร้อนแล้วก็กลับมาฝนอีกทีหนึ่ง เราได้แรงงานเซเลบริตี้พ่อลูกมาช่วยเว้ย
อ่ะตี้เอาไปเทเทเลยนะ
เทตรงนี้เลยลูกตามขอบนี่เลยลูก
ไปยกเท
ไหวเปล่าตี้
เอาอยากเห็นตัวอย่างนี่ เนี่ยเดี๋ยววันหลังนะเราก็มาทวงบุญคุณมาขอข้าวขอปลาเขากินแล้วเราก็บอกว่าเนี่ยเราเคยมาช่วยเขาทำสวนนะเวลาเรามาขอข้าวขออะไรเขากินน่ะ
จูนทำของจูนเลย คือทำแลกข้าวใช่ไหม
ใช่ใช่
ได้ข่าวว่าก่อนหน้านี้ก็กินข้าวเขาบ่อยนี่
กินไปเยอะใช่
ไม่เคยทำอะไรแลกเขาใช่ไหม ฮัลโหลอยู่ซอยหลังบ้าน
ตรงที่จอดรถกระบะ
โอเคโอเค เหนื่อยดิ อ่ะเดี๋ยวไปรับเจ้าของบ้านกลับมาแล้วมันเสร็จแต่ว่ามันไม่ได้100%หรอกแต่ผมก็คิดว่าพี่ก็จะเห็นแล้วแหละว่าเราทำอะไรไว้ให้พี่เหมือนกับที่ฝันไว้ไหม
พี่เห็นรถใครคนหนึ่ง
พี่เห็นรถใครปิดตาปิดตา พี่
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังฝันไหมอะ
คนงานสองคนอะเร่งมือหน่อย
โอ้ยชอบใจที่สุดเลยคนงาน
สวัสดีครับ เดี๋ยวก่อนนะเขาไล่ไม่ให้เข้าบ้านมาวันหนึ่งอะฮะ
ใช่ใช่ใช่
โดนโบดออกนอกบ้าน
สวยเนาะ
สวยไหม
สวย
พี่กล้วยแต่ขอถามก่อนอาร์ตอยู่ในวันแรกที่พี่มาคุยกันใช่ไหมว่าพี่แบบนู่นนี่นั่น
หลักๆเลยที่เกี่ยวกับตัวบ้านเนี่ยเปลี่ยนเฟรมอลูมิเนียมแล้วมันจะโปร่งขึ้นแล้วก็เชื่อมต่อ
ความฝันของพี่
เดี๋ยวแกจะฝันเรื่อยๆนะอาจจะบอกไว้ก่อนไหนประตูที่อยากได้
รอก่อน
ประตูยังไม่มา
เป้าหมายของบ้านนี้คือจะทำประตูเปลี่ยนประตู
มึงก็เขี่ยบอล
แต่ว่าก็เห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วว่าเราจะปรับต้นไม้ด้วยเนอะอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่นึกว่านี่คือบ้านใหม่แล้วเห็นไหมว่านี่มันคือบ้านใหม่อ่ะคือเข้าบ้านแล้วนี่บ้านพี่เหรออะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันหายไปหมดเลย
แต่มันโล่งขึ้นมันดูกว้างขึ้นนะพี่นะ
จากความรู้สึกที่แบบว่าอีตรงเนี้ยที่ว่ามันแบบต้องเดินออกกำลังเช้าๆพี่ออกมารับแดดได้แต่เช้าสุดยอดมากเลย
นี่ยังไม่เสร็จครับเดี๋ยวพอประตูมาเรียบร้อยแล้วเนี่ย finishing ทุกอย่างเนี่ยมันจะเป๊ะกว่านี้
ชอบเลยเนี่ยเหรอที่ดูว่าอันนี้มันเป็นในนี่ใช่ไหม
อันนี้คือชาดัดแต่แก้วของพี่เนี่ยผมหยอดไว้ให้ตรงนี้นะตามคำขออันนี้กุหลาบเก่าของพี่แล้วผมก็เพิ่ม Summer Snow มาให้พี่จะได้มีภารกิจในการตัดดอก
ใช่พี่ชอบ
ใช่ไหมตัดดอกไม้เอาไปปัก
ที่พี่ฝัน
เขา
ฝัน
ฝันอีกแล้ว
เขาฝันอีกแล้ว
ความฝันของพี่คือพี่
ฝันเก่งแล้ว
ฝันอีกแล้ว
ป้าเขาฝันเก่งพี่ก็ฟังเขาหน่อยความฝันเขาเยอะ
ตกลงเหมือนฝันใช่ไหมแล้วผมก็หยอดดอกไม้เล็กๆน้อยๆคือต้องยอมรับว่าฤดูฝนน่ะไม้ดอกอาจจะหายากหน่อยแต่ว่าผมก็จะมี space ให้พี่แอบเติมได้อันนี้ border เหล็กของ KEMREX ไงครับหลังจากที่เขาค้ำให้แล้วใช่แล้วพี่กลายเป็นว่ามีสวน2 layer
ด้วยวิธีทำ
อย่างเงี้ยดีแบบมองมามันจะเห็นไงมันไม่ใช่ว่าอยู่ระนาบเดียวกันไปหมด
น่ารักมากคืออันนั้นเนี่ยอันนี้ก็คือจะบอกว่าพี่ดุ๊กจะทำอะไร
พวงคาม
อ๋อพี่ดุ๊กล็อกมันเลย
ใช่ล็อกมันแล้วผมก็โยนสีชมพูเอาไว้ไง
นี่เหมือนเราไปยืนถ่ายรูปที่ฮอสเตสเลย
สวยเลย
ที่แบบบ้านยุโรปอะเขาจะทำอย่างเงี้ยให้มันขึ้นเป็นดอกเหมือนฝันบอกเลยว่าเหมือนฝันได้ดังฝัน
แล้วประตูล่ะประตู
ยังฝันไม่เสร็จ
อันนี้แค่สะดุ้งตื่นก่อน
ตูยังไม่ตื่น
เดี๋ยวรอติดประตู AB&W ALUFENCE ทำรั้วทำ facade ให้นะโอ้โห
จริงเหรอให้รั้ว ALUFENCE ด้วยเหรอ
อิจฉาเขาสิ
อิจฉาดิเนี่ยตกซอยเท้ารอเขามาตั้งนานแล้วก็บอกว่าเขากล้วยตรงนี้ก่อน
คุณ เพราะฉันซอยมาปีนึง
ก็จะบอกมึงรออีกปีนึงนะ
หันมาเห็นประตูแล้วขำอีที่อยากทำไม่ทำ
มึงอะ ทำแต่มันยังไม่เสร็จมันต้องใช้เวลาของมันดี
พี่พูดไม่รู้เรื่องเดี๋ยวครูก็ไม่ได้หรอก
เพิ่งมาบ้านเนี้ยเมื่อเดือนที่แล้วตรงนี้ก็ยังเป็นหลุมอยู่เลยแล้วก็แบบอะไรวะเนี่ยพี่ดุ๊กเขาทำอะไรของเขาวะเนี่ยอะไรเงี้ย
ใช่อาจจะมองไม่ออกเลยเห็นไหมไม่เหมือนฝันหมายถึงว่าเกินฝันจริงๆคิดภาพไม่ออกทุกวันที่เห็นจริงเหนือสิ่งอื่นใดคือส่วนนี้จะเป็นความภูมิใจของพี่ไม่ได้ภูมิใจในสวนนะภูมิใจในน้องชายคนนี้
พูด
จริงๆเพราะว่าเราเห็นกันมาตั้งแต่ที่เขาอะรักการตกแต่งสวนตกแต่งอะไร
เริ่มซื้อหนังสือ
นี่ไงลุง
ไปต่างประเทศเริ่มเก็บสะสม
นี่ไงเนี่ย
เออ
หนังสือ
ลุงจะพูดหัวข้อเดียวกับกล้วยเลยอ่ะคือแบบไปถ่ายละครนะอยู่ๆพี่ดุ๊กก็หายไปไปไหนไปซื้อหนังสือจ้าซื้อหนังสือแต่งบ้านหนังสือจัดสวนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยเป็นเราเราก็แบกอย่างอื่นเนาะโคตรหนักหนังสือก็เขาก็เป็นของเขาถึงเวลาก็หายไปซื้อของแต่งบ้านแล้วมาจนถึงวันนี้เราก็ภูมิใจในตัวเขาที่
ซื้อแต่งบ้าน อ๋อ ทำสวน
แล้วเขาคิดล่วงหน้าได้กี่ปีนะ
เขาได้ทำในสิ่ง จริงเหนือสิ่งอื่นใดคือจริงๆ
ยินดีมากๆและดีใจที่ได้มาทำให้ด้วยอยากให้ป้าได้สดชื่นทุกเช้าป้าต้องปลุกลุงมาสดชื่นทุกเช้าด้วยความยินดีจริงๆผมดีใจที่ได้ทำให้
อ๋อ ลุงไม่นั่นจริง
เอ็นดูน่ารัก
จริงเราก็ดีใจที่มีงานของพี่ดุ๊กอยู่ที่บ้านของ
เนาะ
นะแล้วประตูเสร็จเมื่อไหร่
เรา
คุณอาร์ตมาเซอร์ไพรส์นะ
ประตู
มาหลายรอบอาจจะมาขอบคุณพี่ด้วยนะมา
อุตส่าห์มาเซอร์ไพรส์
ขอเตะจริงๆมึงย้ำหลายทีแล้ว
เซอร์ไพรส์
ไม่แล้วเขาบอกว่า
คราวหลังมึงจะเซอร์ไพรส์มึงจอดรถไกลๆเขาเดินมาปุ๊บเขาเห็นป้ากล้วยบอกฉันแอบเห็นรถใครบางคนจบ
แต่ก็ไม่นึกว่าอาจจะมาเพราะว่ามันเช้าเกินไปแล้วก็
ทำไมล่ะมันเช้า
แต่ว่าสิ่งที่อาร์ตไม่นึกคือไม่นึกว่าจะต้องโดนมาโรยกล้วย
มาช่วยไม่
พี่ลูกใช้เหรอ
ตอนแรกอะไม่ได้คิดว่าจะต้องมาโรยพี่กล้วยต้องเห็นตอนที่อาร์ตมาเพิ่งโรยก่อนพี่มา5 นาที10 นาที
พอดีหินที่ได้มามันผิดไซส์ผิดขนาด
เห็นป่ะความละเอียดของเขาเขาไม่ยอมนะ
อ๋อ แต่สีมันไม่เหมือนกับที่บ้านนู้นเนาะ
ไม่ใช่ว่าสีไม่เหมือนกับบ้านนู้นคือบ้านพี่ก็ไม่มีสีเหมือนกันเหมือนกันไง
ไม่ใช่ไม่ใช่บ้านออสเตรเลียอีอาร์ดิเอามันมาทำไม
<laughs> จะบอกว่าอันเนี้ยเดฟกระดุมน่ารักมีนิดนึงตัวนี้เขาชื่อว่า African Sky เดี๋ยวเวลาเขาฟูเต็มที่เขาจะแผ่ไป
คนนี้เขาบอกว่าอยู่มา30 ปีไม่เคยมีไม้ดอกออกในบ้านนี้เลย
แล้วพี่เมื่อก่อนพี่มีความเชื่อด้วยความสายมูแล้วด้วยความไม่มีลูกบอกมันก็เลยไม่มีดอกไม้อะไรเกิดขึ้นในบ้านเลย
ไม่มีดอกไม่มีผลไม่มีอะไรในบ้าน
เอาล่ะหลังจากนี้จะมีลูก
ไม่มีแล้ว
ไม่มีพ
พี่ถามเลี้ยงไม่ไหวแล้ว
พอก่อน
ออะไร
อ๋อโอเคสังเกตว่าผมเอาดอนย่าสีชมพูโทนขาวทั้งหลายเนี่ยมาโยนที่เหลือก็จะเป็นจุกจิกเวอร์บีน่าสีชมพู
อ๋อพี่ดุ๊กกำลังจะบอกว่า
แต่พวกนี้จันฉายเหลืองแล้วก็อันนี้ก็คือคล้ายๆเดซี่สีขาวที่พี่ request ก็คือจริงๆแล้วอ่ะถ้าเราคุมโทนสีมันได้เนี่ยความรู้สึกของมวลรวมของมันอ่ะมันจะทำให้สวนเราดูไม่รก
อืม
มันจะดูแบบเอ้ยมีโยนสีกันไปมาไม่ใช่แค่แต่งบ้านอย่างเดียวแต่งสวนแล้วก็โยนสีแล้วก็มีสีเขียวที่มีโทนต่างๆเช่นสีของเฟิร์นขนนกสีทองที่มันอ่อนกับสีของพุ่มของไอ้เจ้าชาดัดที่มันเข้มอันนี้พี่คอยตัดแต่งเขาได้ผมเพิ่มภาระให้พี่แล้ว
อ่า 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 จ้ะจ้ะ ได้ได้พี่ทำได้
แล้วมันจริตไหม
และตรง
จริตอยู่ที่ฉัน
เจ้าของบ้าน
จริต
ตรงนู้นผมปลูกอะไรไม่ได้เพราะมันเป็นปูนที่ยักไม่ได้ผมเลยใช้ก้อนหินวาง แต่ border เหล็กเนี่ยช่วยเพิ่มความหวานความละมุนให้กับบ้านนะครับ
อ๋อ ดีมากสวยมากไม่นึกเลยว่าจะเป็นอย่างนี้ได้นะแนะนำว่าบ้านที่แบบจริงๆเราไม่ได้มีพื้นที่เยอะเนาะคือ
บ้านเล็กๆอย่างเงี้ย
อย่างนี้คือ
อันนี้ตรงใจมากเพราะว่าผมต้องการทำ EP นี้เป็นตัวอย่างให้กับบ้านที่สเกลแบบนี้บ้านเก่าแบบนี้เราแค่ปรับเปลี่ยนสีเพิ่มลูกเล่นนิดหน่อยแล้วก็เคลียร์สวนให้มันโล่งสว่างผมว่ามันก็เปลี่ยนบรรยากาศ
สวยเร็ว สวยเลย
ได้
ได้
สวยเลย
ความรู้สึกใหม่น่าอยู่
สวยเลย
นี่ไงอาร์ตมันแซวไว้
ใช่นี่
เสร็จเรียบร้อย
นี่สวยงามมากชอบมากเลยนี่แหละสิ่งที่อยากได้ที่สุดเพราะมัน
อันนี้คือโจทย์แรกไงต้องการจะเปลี่ยนประตูเพราะว่าอะไรของเดิมมันคือ
ใช่ มันเป็นไม้แล้วมันพองแล้วก็น้ำเข้าแล้วทุกอย่างมันคือประตูไม้อะพอฝนตกปุ๊บมันบวมพี่ก็จะปิดยากแล้วบางที
กัดคืดกัด
อะไรอย่างเงี้ยมันจะลำบากแล้วพี่ก็เห็นของพี่ดุ๊กก็แหละ
มันเปิดเข้าเปิดออกด้วยไงแต่อันเนี้ย
บานเลื่อนจ้า
นี่ลื่น
เอ
ลื่น
ปื๊ดลื่
้ย
เปิดแล้วก็
นปื๊ด
และจะบอกว่าดูสีและลวดลายนี่คือทดแทนไม้ได้อย่างดีเลยอันนี้เนี่ยมันเป็นรุ่น Eurolite ของ AB&W แล้วจะบอกเลยว่าใครที่มีบ้านสเกลแบบนี้จริงๆนะเราแค่เปลี่ยนเฟรมประตูหน้าต่างนิดเดียวมันเอฟเฟกต์มันรู้สึกได้เลย
เหมาะมากนะ พี่เหมือนมีบ้านใหม่เลยเวลานี้บ้านพี่เหมือนอยู่ที่ญี่ปุ่นมากพี่เหมือนมีเพราะสีเสือที่พี่ดุ๊กเลือกให้คือแบบสวยมากตอนแรกคิดภาพไม่ออก
เขามีหลายสีให้เลือกแต่สีที่เราเลือกอันนี้เนี่ยชื่อว่า butternut
อันนี้เหรอ
สีน่ากินเนาะ
สวยสวยชอบเลย
พี่ดูครั้งแรกนึกว่าเป็นไม้นะไม้ฉำฉาที่มันแบบทำมันอะไรนะแต่อันนี้ไม่ใช่นะจ๊ะ
อ้าว โอ้โห
อลูมิเนียมอลูมิเนียม
เสียง
แล้วเนี่ยเซตของเขามาพร้อมอย่างนี้เลยเฟรมของมุ้งลวด
นี่
ใช่
อ่ะ
ซึ่งเป็นเฟรมที่สวยเพราะมันไม่มี
ดีอ่ะ
นี่เส้นกลางอะ
ถูกแต่อีกหนึ่งสิ่งที่
เหมือนบ้านใหม่
เราใช้แล้วรู้สึกว่าทำให้พี่ private ขึ้นแต่อบอุ่นก็คือนี่เลย ALUFENCE นะอันนี้ก็เป็นอลูมิเนียมของ
ใช่ ทุกอย่าง ไปถึงประตูไปถึง
ALUFENCE เนี่ยประตูคุณเนี่ยผมก็เอาสเกลเดิมนะเพราะว่าบ้านนี้เขาเป็นบ้านรับแขกคือเขาเอาแค่นี้แหละ
สวยเนาะ ใช่ รับแขกให้แขกอยู่ข้างนอกแล้วพี่อยู่ในบ้าน
ได้ยืนคุยกันตรงเนี้ยพอแล้ว
<laughs>
ยืนคุยกันอย่างเงี้ยสวยชอบ
นะอันนี้คือของ ALUFENCE นะซึ่งจริงๆเขาเป็นแบรนด์พี่แบรนด์น้องกัน
ชอบ อ๋อเหรอ
อ๋อเหรอ
แล้วสีมันก็เลยเป็นสีโทนที่มัน match กันจะทำรั้วทำ facade เนี่ยปรึกษาเขาได้แล้วเขาก็
อ๋อทำภาษา
adapt ปรับให้ตามโจทย์ที่เราต้องการ แล้วดูเนี่ยรางเลื่อนเขาเอาจริงๆแล้วเนี่ยเต็มรูปแบบเขาจะมีมอเตอร์นะ
ลื่นปื๊ดลื่น
แต่นี่เราใช้ manual เอา
ไม่ต้องหรอก
พอมองกลับเข้าไปในตัวบ้านมัน match กับกระเบื้องที่ผมเลือกเอาไว้ของบปกนะ
ใช่
match กับตัวบ้านนู่นนี่นั่นเอ้ยงั้นเดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปดูในห้องนอนว่ามุมมองที่มองจากหน้าต่างนั้น
ประตูหน้าต่างสวยสวย ห้องรกก็เปล่าลุง
เชิญเลยเนี่ย
เป็นยังไง นี่ไงสมมติว่าพี่อยากจะดูต้นไม้ในแอร์
ต้นที่พี่ดุ๊กเลือกให้ไหม
มันตัดกับสีครีมนะ
ใช่
แนะนำเลยนะสำหรับคนที่แบบว่ามีพื้นที่บ้านประมาณอย่างเงี้ยมันก็มีส่วนที่สวยได้ยังไม่อยากจะเชื่อเลยว่าบ้านพี่ทำอย่างนี้ได้
ใช่เปลี่ยนของเดิมไปเลยอ่ะ
เปลี่ยน feel นะโอเคไหมสมเป็นดุ๊กปรับให้ไหม
สบายตา มีความสุขมากเลยขอบคุณมากเลยดีใจกับ
สมเป็นดุ๊กปรับ
ใช
น้องด้วยน้องเดี๋ยวนี้อุ้ยเอาดีทางนี้นะ
่
<laughs>
ดีนะวันหนึ่งน้องก็ประสบความ
ดีนะลุงนะ
ขอบคุณ
สำเร็จ
โอ
มากขอบคุณมากขอบคุณมาก
้ยดีใจแหละที่
ดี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 
ลุงกับป้าชอบนะ
ชอบเพราะว่าไม่ได้คาดหวังเลยว่าสวยขนาดนี้เดินเข้ามาอ๋อมีรั้วก็ยังมีเซอร์ไพรส์ตลอดนะ
กินชาไหมกินชา
ไม่เดี๋ยวฉันจะไปซื้อถังไม้โอ๊กแบบว่าแช่เอ้ยแช่อะไรวะ
<laughs>
ขอบคุณมากดุ๊กปรับให้
ครับ Yes.
ชีวิตใหม่ของพี่นะ
สวมบัตร
Happy Birthday ของพี่นะ
แค่ทุกอย่างของรักของคนมันหมดแล้วทุกอย่างคือชีวิตใหม่
ใช่มีแต่สิ่งดีงามเข้ามาสดชื
สุดยอด่
น ออกดอกออกผล
สุดยอด
แต่สิ่งที่ดี มีแต่ความสุขสุขภาพแข็งแรง
สาธุ สุขมากแข็งแรงแข็งแรงไปด้วยกันพี่ดุ๊กแข็งแรงไปด้วยกันขอบคุณมาก
รักพี่นะคะ จริงนี่ตั้งใจมากๆ ค่าทำสวนค่าตรงมาทั้งหมดนี่ผมให้เป็นของขวัญให้พี่ นะ
ขอให้เธอแค่บอกมา เรื่องใดที่เธอต้องการ ฉันว่ามันไม่ยากเกินกว่าฉันจะทำมันให้เธอ แค่เอามือมาจับไว้
วันนี้ผมกับทีมงานก็อิ่มหนำสำราญนะ เพราะว่าป้ากล้วยเขาทำข้าวแช่
ข้าวแช่
ซึ่งปกติเนี่ยสั่งเขาได้นะ แต่ว่าทำช่วงไหน
หน้าร้อนประมาณเมษาประมาณมีนาถึงพฤษภา 3 เดือน
เฉพาะ งั้นผมก็ได้กินข้าวแช่นอกฤดู
ใช่อันนี้คือนอกฤดูทำให้เลยอย่างนี้เลย
เอาละ เอาเป็นว่าเอางี้จดเอาไว้ว่าป้ากล้วยเนี่ยทำข้าวแช่และอร่อยมากด้วย
ทำ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้แอบแถ่มให้ว่าถ้าเกิดยังไงก็ติดต่อป้านะช่องทางออนไลน์ของป้า
ใช ได้ค่ะ ได้ใน ออนไลน์ทั้งหลายแหละ
โอเคเดี๋ยวส่งบิลมาเก็บ
ฮะ
คราวที่แล้วว่าพี่กล้วยร่าเริงกว่านี้คราวนี้พี่กล้วยไม่ยิ้มเลย
ไอจิมมี่ดีดิ
คราวที่แล้วใส่กางเกงออกกำลังกายกลัวยิ้มตลอดเดี๋ยวยิ้มเดี๋ยวยิ้ม
เอายิ้ม
นี่พี่ปิดมาอย่างดีแล้ว
วันนี้ไม่แล้วประตูเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่กล้วยมายิ้มให้ดูรอบสุดท้าย
อะไรอะไรที่คุณทำไม่ได้ ดุกปรับ ให้